เขาหายไปคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เช้าวันที่
ค่ะ
สามสิบ มิถุนายน แล้วก็ตามหาเขาเลยใช่ไหม
ค่ะ โอ้ my god ดิฉัน
ตามที่ไหนบ้างคะ
ดิฉันวิ่งรอบบ้านวิ่งไปร้องไห้ไปวิ่งไปร้องไห้ไปเหมือนกับว่าโลกได้ถล่มลงมาจริงๆในที่สุดเราก็รู้แล้วว่า มันมันสายเกินไป มันเหมือนสัญชาตญาณที่ฉันบอกดิฉันว่านี่นะเราผิดแล้วนะเนี่ยเราสายเกินไปแล้วเพราะว่าเราได้บอกตัวเองหลายหนแล้วว่าเออนะเราควรจะทำยังไงดีนะสถานการณ์หมากับนกเนี่ยนะเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่เราไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง ในที่สุดเราก็บอกนี่เลยนะการที่เราผลัดวันประกันพรุ่ง มันตามทันต่อไปจะไม่เป็นคนแบบนั้นอีกดิฉันหมดแรงดิฉันไม่สามารถแม้แต่ที่จะยืนขึ้นมาได้ดิฉันต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปพบแพทย์แล้วก็ต้องรับประทานยาเพราะว่าหัวใจมันสั่นมากๆค่ะ
อ๋อ วันที่โชคหายไปนี่พี่ช็อกใจสั่นถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
โอ้แล้วเชื่อไหมคะดิฉันไม่เคยอยากจะออกจากบ้านเลยแล้วก็รู้ว่าไม่ไม่ควรไปโรงพยาบาลแต่วันนั้นต้องรีบไปแล้วระหว่างไปดิฉันก็รู้ว่าคนคงจะมองว่าดิฉันสงสัยจะไม่ค่อยปกติเพราะดิฉันจะร้องไห้ไม่สามารถหยุดได้เลยค่ะ
เออ โอ้
ตั้งแต่เข้าไปนี่ยังไม่สามารถหยุดได้เลยพอคิดขึ้นมาก็ร้องไห้ทุกที
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
พอแต่ดิฉันพอไปพบแพทย์กินยาดิฉันบอกว่า ถ้าเรารอช้าไม่ได้นะทุกชั่วโมงทุกนาทีมีความหมายมีค่าดิฉันก็รีบไปแจกใบปลิวที่จตุจักรทันทีเลยค่ะวันนั้นในตอนเย็นเพื่อกลัวว่าคนอาจจะ นึกว่านกหลงแล้วไปอยู่จตุจักรก็เป็นไปได้ก็อันนั้นเป็นจุดแรกที่ดิฉันมุ่งไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนหลังมา ก็ตอนหลังก็เริ่มฟื้นฟื้นตัวขึ้นแล้วก็วันสองวันก็เริ่มทำใบปลิวค่ะ ทำใบปลิวตอนแรกๆก็ใช้มือเขียนเพราะเรายังไม่รู้อะไรจะทำยังไงจะเขียนยังไงอะไรดีแจกไปทีละน้อยทีละน้อยค่ะตอนหลังก็ทำใหญ่ขึ้น แจกไปประมาณเกือบ เจ็ดพัน ใบค่ะแต่
โอ้แจกใบปลิวเกือบเจ็ดพัน
มันก็มีมีเพื่อนๆช่วย
ใบเลยเหรอคะพิมพ์ใบปลิว
ค่ะมีเพื่อนๆช่วย
และอันนี้นี่คือเอ่อเป็นนี่เลยค่ะเป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆเลย
อันนี้เป็นไวนิลใหญ่มากค่ะ
ป้ายไวนิลเลยเหรอคะ
อันนี้ทำหลังจากที่ประมาณสองอาทิตย์แล้วคนเริ่มไม่รับใบปลิวเพราะเพราะว่าคนมันจะเต็มหมดแล้ว คนล็อกดาวน์ก็จะหาคนยากหน่อยดิฉันก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำป้ายแล้วต่อไปนี้
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้ครอบคลุมได้มากขึ้นค่ะ
ติดไปทั้งหมดกี่ป้ายคะเนี่ย
ร้อยกว่าป้ายค่ะทุกวันเราจะไปสั่ง
โอ้
โหลสองโหลแล้วก็ป้ายนี้ป้ายพิเศษเราทำเราไม่ได้ใช้กรอบบางๆเราใช้ไม้ยูคาตอกทำเองค่ะแล้วก็การไปติดป้ายเนี่ย บททำให้ดิฉันแบบเครียดจัดเพราะบางทีดิฉันตอกตอกตอกแล้วดิฉันก็วิ่งเพราะกลัวคนจะมาจับแล้วก็ เดี๋ยวจะ โมโหเราหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะต้องกราบขออภัยท่านใดที่ดิฉันไปติดไว้ที่บ้านแล้วไม่พอใจนะคะ
อ๋อ อ๋อ
มันไม่มีที่จะติดกันบางทีมันหายากจริงๆเลย
อ๋อ
มันหายากมากนะคะที่ติดป้ายหายากมากนะคะ
คือ ไป อืมไปติดป้ายเองด้วยบางทีก็เอาเอ่อพี่ๆน้องๆไปช่วยกันติดด้วยแรกๆนี่แจกใบปลิวก่อนแจกใบปลิวไปเจ็ดแปดพัน
ไปค่ะแต่มีมีมี ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบเลย
ใช่ค่ะ
จนแจกไปจนคิดว่าเขาได้ใบปลิวเราหมดละก็เลยต้องทำป้ายไวนิลติดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ถามจริงพี่ทำเยอะอย่างเงี้ยลงทุนเฉพาะป้ายไปเท่าไหร่คะ
เออขอโทษนะคะดิฉันป้ายอย่างอย่างแผ่นที่เมื่อกี้เห็นนะคะ
ค่ะ
ประมาณแผ่นละ สามสี่ร้อย บาทนะคะแล้วแต่ขนาด สามสี่ร้อย
ค่ะ
บาทร้อยก็ห้าหกหมื่นแล้วค่ะค่าป้ายอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ค่าป้ายอย่างเดียว ห้าหกหมื่นเลยเหรอคะ
ค่ะแล้วไม่ได้คิดค่าแรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีใครติดต่อมาบ้างคะ
โอ้เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะแต่ส่วนใหญ่จะ
อ๋อ อา
เป็นนก ที่อื่นนะคะคือนกซันคอนนัวเนี่ยดิฉันก็ไม่เคยทราบจนกระทั่งมาประสบด้วยตัวเองว่ามันมีหลงมากเหลือเกินแล้วก็ ทางที่ดีที่สุดอยากจะ เสียใจที่ดิฉันไม่ได้ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ดีที่สุดคือต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ใครมีนกซันคอนนัวนะคะเบอร์โทรศัพท์เป็นสิ่งเดียวที่เราต้องทำก่อนอื่นเลยเพราะว่าเขาจะหลงเยอะมาก
อ้อ อ๋อใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเขาใช่ไหมอืม
มีนกหลงเยอะมากดิฉันไม่เคยทราบแล้วคนจะเรียกโทรศัพท์ดิฉันก็จะวิ่งทีมงานก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงนู้นไปตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่
คือมีคนติดต่อมาแล้วเยอะเหมือนกันแล้วก็เอานกมาให้เราดูใช่ไหม
เยอะเหมือนกันค่ะ ดิฉันต้องไปดูที่นั่นค่ะ
อ๋อไป ไปดูที่นั่น
ดิฉันจะไปบ้านทุกคน
อ๋อ ไปดูบ้านทุกคนที่โทรมาบอกว่าเป็นนกตัวนี้หรือเปล่าพอเราไปดูแล้วเนี่ยเราจำได้เหรอว่านี่เป็นเจ้าโชคของเราหรือไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำได้จากอะไรคะ
ทันทีเลยค่ะ ดิฉันจะเห็นสีเห็นปฏิกิริยาเห็นขนาดทุกอย่างค่ะสายตาเขา ทุกอย่างเราจะรู้หมดขนเพราะขนโชคเขาละเอียดมากแล้วก็ตัวเขาจะขนาดนกก็ไม่เท่ากันสีเท้าก็ไม่เหมือนกันสีปากก็ต่างกันนิดหน่อยค่ะสีขนขนเส้นนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแต่ที่สำคัญที่สุดคือปอกขาเนี่ยค่ะจะไม่ใช่ปอกขาบางตัวก็มีปอกขาส่วนมากมีปอกขาบางตัวไม่มีปอกขาแต่สำหรับโชคนะคะปอกขาก็สำคัญที่สุดคืออยู่ทางด้านขวา
ค่ะ
แล้วก็มีสร้อยประดับเล็กๆยาวประมาณหนึ่งครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วนะคะปอกเป็นสีเงินอยู่ทางด้านขวานะคะ
ค่ะ อ๋อ
เนื่องจากว่ามีนกหลงเยอะมาก มันไม่มีทางที่ดิฉันจะสามารถที่จะไปไปดูได้ทุกตัวอีกแล้วตอนแรกๆก็ดูทุกตัวเลยนะคะตอนหลังๆต้องขอเพียงแต่ว่าให้ไลน์เข้ามาว่าขอให้ไลน์แต่ขามาเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือถ่ายรูปตรงขานี่แหละขาข้างขวาเนี่ยที่เราจำได้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจคือว่าถ้าเราเจอเจ้าโชคเนี่ยเขาจะโผล่เข้ามาหาเราทันที
ขามาเข้ามาในไลน์ค่ะ ใช่ค่ะ รับรองได้ค่ะเขาจะโอ้
อืม
mommy mommy I'm here mommy mommy เอา
ค่ะ
absolutely เขาจะชอบมาก